ดีครับพี่น้องค่ะ FC อีหลาน้อย FC ตัวซีโอ มื้อนี้สิมามือแบกผ้าม่านกั้งว่าซั่น เลิศเลิศ
ใช่คนในวงหรือเปล่าเนี่ยใช่คนในวงปะ
ฮะ
ใช่คนในวงไหม
ไม่ใช่
FC เหรอ
โอนไปแล้วพี่น้องโอ้ โอ้ยแล้วสวยเด้อ <laughs> โอน ไม่ขึ้นเต้น มาคนเดียวเหรอ ไปวิ่งไหมนะ บรรยากาศคนด้านนอกค่ะ โอ้ หล่อจังเลย เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหน้างานนะคะ ตอนนี้คนก็มาซื้อบัตรกันเรื่อยๆนะคะ สำหรับ FC ค่ะ ทักนางเอกหน่อยกับพี่น้องค่ะบรรยากาศคืนนี้ นะจ๊ะ โอ้คนเยอะอยู่นะ ตอนนี้คือคนกำลังเริ่มมานะคะเพราะว่า คนหลาย ส่วนมากก็กำลังเลิกโอหรือว่าเลิกงานกันนะคะส่วนมากนะ วันนี้ ส่วนมากก็กำลังจะเลิกโอเลิกงาน นะคะ เพราะว่าไพ่แบบกำลังเหลือฝ่ามานะคะพี่น้องเด้อบัตรราคา180นะคะอยู่ตรงตลาดนัดเจริญทรัพย์ ข้างวัดโป่งสะเก็ดนะคะวันนี้เตยเสนอยาวๆนะคะ เลิกดึกดึกดึก เลิกดึกดึกดึกนะจ๊ะคืนนี้การันตีมาแล้วจากผู้จัดนะจ๊ะ ผู้ใดกำลังอาบน้ำฟ้าวอาบเด้อกับข้าวกับน้ำมากินอยู่หน้างานเอาเพราะว่า ร้านค้านี่คือเยอะมากทุกคนค่ะแล้วก็มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะอยากให้ทุกคนมา กินข้าวหน้างานว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนะคะ โอ้ยหลาย แมลงทอดส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างหมึกย่าง ยำ มีอาหารตามสั่งด้วย มีน้ำปงน้ำปั่นอุ้ยหลากหลายค่ะวันนี้ค่ะมีไก่ทอดหาดใหญ่ด้วยนะคะ นี่บรรยากาศนะคะหน้างานสดๆค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้นะคะตอนนี้บางคนเขาก็เดินซื้อกับข้าวกับปลาซื้อของซื้อน้ำซื้อนู่นซื้อนี่อยู่
และขอบรรทา
นะคะส่วนมากนะคะ
แฟนทุกคนที่มานั่งมาฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลิน
ใครที่บอกว่ากำลังเลิกงานกำลังเลิกโอเร็วๆด่วนๆนะจ๊ะ <laughs>
สาวน้อยเพชรบ้านแพง พัฒนาบ่มีอย่าง
เดี๋ยวบัตรจะหมดก่อนมาสัน
ศิลปินกระไหลล้นมาโฮมกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลังคอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้า ให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยแรงเชียร์โอ้โอ้ยโอ้ยนี่นะ
สุดปังนะคะ
และอีกมากมายเทวา
สาวน้อย
และนักฝ่าต่างพากันสถิตอยู่
สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะเอิญฮักนางเอกหน่อยค่ะยืนหนึ่งไม่เขายืนมาเป็นอายค่ะพี่น้องค่ะ
มามือนี้ มีหลายองค์ยังบ่หู
นี่ พี่น้องพากันลังมากกว่าสั่นพี่น้องเอ
มัดบุญแล้วอ้ยู่สวรรค์
ย
ถวายบังคมพระยาค่ะ
มือแหวกผ้าม่านว่าสั่น
พ่อเอ้ย
สลัดสาวสวยห่อผวนโอ้ยมื้อนี้จัดเต็มคัก
มีเรื่องอย่างน้อคือจังส่วนเทวดานางฟ้ามาประชุม
สิมาหลอกสิ
แบบเรื่องด่วนแบบนี้
มามึงแบกผ้าม่านมื้อนี้เพิ่นว่า
มีเรื่องด่วนอย่างน้อพ่ออิน
มือแหวกผ้าม่าน
ที่พ่อเอิ้นพวกเจ้ามามือนี้
น้ำตาไหลผ่าน
มันมีเรื่องต้องบอกเจ้า
ทั้งสองห่วงแก้มสาสายตามองแนมแนมแนมแล้ว
ตอน นี้ หลายองค์
ก็บ่เห็น
ได้หมดบุญอยู่สวรรค์น้ำพอแล้วต้องลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์โลกเท่านั้น
พี่ อยู่ใส่เด้นอเห็นมาพี่น้องค่ะ
พ่อเอ้ย เจ้พวกลูกๆเทวดานางฟ้าลงไปเกิดในเมืองมนุษย์มันแมนบ่
อย่าลืมค่ะค่ำคืนนี้มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะสำหรับ
เมืองมนุษย์สุดแสนวุ่นวาย
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บกะหลาย บ่ไปบ่ได้บ่พออิน <laughs> บ่ไปดอกลูกเอ้ยมันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้า ตอนนี้นางปทุมมาและนางอัคคีได้มาถึงสวรรค์พอ
มาแล้วมา <laughs> สาวสวยผู้อยากแต่งกันสิได้พี่น้อง
พวกเจ้าสี่ห้าหกเจ็ดองค์มือนี้พอขอสั่งให้ลงไปเกิดกับนางปทุมมาอย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ดขาด
มี FC นะคะมี FC เห็นไหม
เพราะว่าเราเป็นคนใจร้ายใจบ่ดีนะลูกเอ้ย
ผู้บ่าวทายหรือผมนั่นเหรอ นะคะแล้วคืนนี้มาให้กำลังใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเยอะๆนะคะ
พอจะให้พวกเจ้าไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่เมืองยักษ์
โอเคมา
เวรกรรมของพวกเจ้ามันยังบ่จบสิ เอาละ พอขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกองค์ก็แล้วกันไปค่ะ
ค่ะ
ส่วนพอ มีธุระด่วนที่สุด ไปใจน้อพวกข้าเข้ากองฉลากมืออื่น
สิบ่ไปเฮ็ดหยัง
อย่าให้มันหมุนเลย7 1กับ7 2เท่านั้นเด้ เอาละ ขอให้โชคดีกันแล้วกันไปก่อนไปค่ะ
ไปวันเมื่อมนุษย์มันจะสีรอดูอะไรเด้อ ขานี่โยงอีก มาเอา ลงสิเกิดจากเมืองมนุษย์เรา
โอ้ยเหลือคนแต่งตัวสุดยอดนี่เลย
ลงไปเกิดจะไปเกิดน้ำผู้ชายไปเกิดน้ำกระเทย
คอยละมาก อย่าลืมนะคะ2 3 4เรามีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะทักไปเลยที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ2 3 4ค่ะเหมาไปเลย3วันนะคะศิลปินรับเชิญมีพี่จินตลานะคะแล้วก็พี่เพชรสหรัฐก็ยังมี อีกมากมายเซอร์ไพรส์นะคะ อย่าลืมค่ะนะคะ อะไรแต่ก่อนอื่นนะคะค่ำคืนนี้ค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะคะทำการแสดงอยู่ที่ตลาดนัดเจริญทรัพย์นะคะข้างวัดโป่งสะเก็ดค่ะมาได้เลยค่ะตอนนี้เริ่มเต้ยเสด็จแล้วนะคะแต่สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์จ้า โอ้โห ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
ผู้ชายเอาไว้ก่อนเอาผู้สาวก่อน ขอบคุณครับผม ขอบคุณ